สวัสดีครับพี่น้องครับมือนี่บบาวตึงเดินทางมาถ่ายค้วาย้งามเด้อมือนี่มาเล็นค้วายงามครับพี่น้องครับยูสอสมศักฟ้ามครับบ้านยังครับนี่ครับบ้านหนองคู่ตำบลนาเรื่องครับอำเภอเมือง30ิบครับผมจังหวัดอุบลเนาะจังหวัดอุบลราชธาที่อสมศักฟาม์มบ่ครับพี่สอสมศักฟรามผมหมวดเกียงไก่ครับเออหมวดเกียงไก่เด้อพี่น้องครับจะปอดจับแป้งปันค้วาย้งามครับผมนี่มาเบิ่งตัวแรกกันก่อนครับนี่เป็นค้วายท้องแรกบ่ครับนี่ครับท้องแรกสาวครับ สาวทองแรกเนาะฟันแท่คู่นึงครับลูกสร้างอุดรแต่ว่าสมผมสมสมกับนครหลวงครับอืมเอิงครับทองกับนครหลวงครับผมสูงเท่าไหร่ครับไปแปดเดือนครับผมทองไปแปดเดือนคว่สูงเท่าไหร่ครับร้อยห้าสิบครับผมร้อยห้าสิบเด้อพี่้องอันขางมึงนี่ครับอันขางไปทังหมนี่ครับเออนี่หยุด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 ยุดอ้ยถ่ายมังนาวตัดครับพี่้องครับทองแปดเดือนแล้ว เอกสารครบป่ะครับตัวนี้เอกสารครบครับเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อจังโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับคุนหมวดเกียงไก่นะครับน้อครับผมครับผมคุณหมวดครับคุณหมวดนี่ทายกล้วยคุณหมวดได้มือนี่บ่งครับฟ่วงหางโอ้ยงามอีหลีครับพี่น้องครับสูงเท่าไหร่ครับสูงร้อยห้าสิบบวกโลบครับเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้เปิดราคาไว้แสนหาครับผมหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับนาอครับผมห้าหมื่นหรือห้าพันครับ หามื่นคร 40, 10, 40, 10, 40, amentos, um ับหามื kind of <S <S so ่นเด้อพ네ี <t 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 ่น้องเด้อแสนตอรองไดครับตอรองไดต่อรองใดเด้อผีควายงามครับโอ้ยนี้คนน่ะ้ึเผา่าไ่พ่ออ่องบุญแน่ตาเตียมเกี่ยมจำอีกตั้งหากลงนาโนกนางามครับเบิ่งครับสูงลอยหาซิฟครับประกันทองเด้อพี่น้องประกันทองครับประกันมดคู่ยางครับห้องแปดเดือนแล้วแสนหามื่นนี่คือควายแม่สาวทองแหลก ใหญ่ครับพี่น้องครับใหญ่ใหญ่อุ่นเล็บนะกรูดีเบิ้งครับความงามครับไอ้บอคักขี่รถมาเลยเบิ้งตัวจริงได้นะครับนอครับครับเน้นเน้นเบิ้งตัวจริงครับผมปักพิกัดมาเลยครับสอสมศักฟามนี่ครับเบิ้งครับอุ้ยายเป๊เบิ้งเคิงเลยนี่เบิ้งครับโปเต้บอทีตัวขว้วไ้สั่งครับไายมงเน่าตัดเพิ่นว่าครับโอสมราคาเพื่อนยีนีครับพี่น่องครับ หน้าตาครับบิเงใกล้ครับเบิเงใกล้ครับนาานกครับบิเงใกล้ครับนี่ครับแสนหามืินครับพี่น้องครับต่อร่องได้ทรงฟีจักโลกครับตัวนี้สองร้อยครับผมทรงฟีสองร้อยโลไปเลยครับพี่น้องโอ้ยงามของพินิลีพี่น้องได้ไปเห็ดพันุ์มาครับโทรมาเดอร์โทมาเดอร์พูดนะทรงท่วภาอีสานคือเก่างาสูงร้อยห้าสิบเนาะครับเนาะครับผมแมนครับแมนสาวทองแหลกปันแท้คู่หนึ่งครับสุดยอดสุดยอด เบึงครับแขีงขาไงดีแรียหน้ากรูดีครับเรียบหน้ากรูดดีครับประกันท่องครับเบึงครับนี่คั้วข้างแรกครับบ่าวตึงมาทายคว้ยครับพี่นองครับฝากติดตามในเด้อคว้วงามควยงามปุณถ่ายมุ่งเน่าตัดเบึงนะครับแสนหาสมราคาของเพิ่์นอยู่ที่ครับนี่สนใจโทรหาคุณหมวดเกียงไกลได้เลยครับยนีดีทุก อ๋อสมจักปั๊ครับนี่กล้วยตัวแรกค้วยทองแปดเดือนแล้วสมกับพ่อได้ก็ครับทองพ่อได้ก็กับนครหลวงครับโอ้นครหลวงครับพี่น้องครับครับโตเพิ่นนี่เป็นลูกสร้างอุดรครับสายสร้างอุดรอุ่นสายเลือดดีครับคลวยสายเลือดดีนี่มาตึงบกาเขาไกลกว่านี้ยานค้วยจังหน่อยว่าเพิ่นห่อยู่ครับห่อยู่นี่ห่อยู่หนานกดีครับเพิ่งครับหนานกหนาคมดี สนหาครับพี่น้องครับตัวแรกผ่านไปครับนี่ครับผมสุดยอดสนใจเท่า่านี่คือค้วายทองตัวแรกไปชุดที่สองครับแม่ลูกครับเอาเป็นแม่ลูกนะครับน้อครับผมมาต่อกันที่แม่ลูกครับพี่น้องครับลูกเพื่อนเป็นลูกเจ้าไหมครับลูกเจ้าไห้เดย์เจ็ดเดือนครับผมเจ็ดเดือนนะได้พี่น้องเจ็ดเดือนเพศเมียเจ็ดเดือนลูกเจ้าไหมเพศนี่ซื่อสองได้สามครับ นั่นซื้อสองในสามพี่น้องแม่กระท้องเหรอครับท้องเจ็ดเดือนครับท้องสี่เดือนครับกับสร้างอุดรนครับลูกตัวที่เท่าใดในท้องครับลูกตัวลูกตัวที่สามค่าทองครับลูกสามค่าทองเด้อพี่น้องครับครับอีกสารครบด้วกันครับโอ้เขามางามเลยพี่น้องเขาโค้งเขาว่งครับเขาว่งเขางามครับเขางามครับเอครับหูหอยู่ครับหูครับหูหูหูนะครับผมหูเขามางามเทยครับเิ้งครับ สื่อสองในสามครับชุดนี้เปิดว้ครับเปิดไบแปดซิมหาครับแปดมื่นหาแปดมื่นหาหรครับครับแปดมื่นหาถูกครับโค้งนี่ถูกนะสนใจครับสื่อสองในสามลูกงามครับแปดมื่นหาลูกใหม่ครับลูกใหม่แม่ประกันท่องอีกตั้งหากครับเจืเดือนกัครับท่องสี่เดือนครับทองสี่เดือนเด้อประกันท่องครับตัวท่องเรียบร้อยประกันท้องครับครับผมนี่แปดมื่นหาครับพี่น้องครับแปดมื่นหาลีลูกสาวลูกจะใหม่ครับ ลูกมิเป็นลูกเจ้าใหม่ครับมีแตะขวยตระกูลดีๆกอดดีๆครับนี่มีสายเลือดทุกตัวแม่สูงเท่าไรครับแม่แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับสูงร้อยสี่สิบห้าพี่น้องวู้ยมาเป็นแต่เอาสถอะเือนะเบิงครับแปดหมื่นห้าครับพี่น้องซื้อสองได้สามอ้าวคุ้มครับคุ้มนี่คุ้มคุ้มนี่ลูกสาวคุณครับลูกจะงามครับลูกเจ้าใหม่ครับคุณน่ะของแท้แน่นอนครับเบิงครับ ตัวนียครับหนาตึบนาครับตัวนี้ครับเจ็ดเดือนลูกคนเจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือนนะพี่น้องเจ็ดเดือนครับลูกเจ็ดเดือนครับผมุูน่ะครับถ่ายหนาตึดถ่ายบังหน้าตัดครับพี่น้องครับุเน่ยเจ้าใหม่แปดหมื่นหาคือสองได้สามแม่ประกันทองครับผมแม่สูงเท่าไหร่ครับแม่สูงหน่อยสี่สิบห้าบวกลบครับสูงหน่อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้องครับโอ้ยอยากให้พี่น้องมาเบิ่งัวจริงครับใหญ่อีหลีครับ ญ่ก็ยุ่ในโทรศัพท์ในรูปเดอ้อคุณนนะ่ะงามแ้งครับลูกนะาแปดหมื่มนหา้าสื่อสองได้สามครับชุดนี้ครับเป็นควายงามครับพี่น้องครับควายงามลูกแน่นน้าเลยเจ้าใหม่ของแท้เบิ้งครับคูณน่ะย่งอึห่ยครับเพิ่นทองกับสางอุดรครับแม่เพิ่นต่องสี่เดือนต่องสี่เดือนแล้วพี่น้องประกรรันทองแล้วตัวทองเรียบร้อยคุณน,น่ะเขา เบิ้งเขาครับนาตาครับก้วยหูกระโดดหูครับหูหอ้เขาวงงามขนาดเลยงามขนาดครับสื่อสองในสามแปดหมื่นหาด้พี่น้องเด้อสนใจโทรมาครับสนใจโทรมากล้วยดีบ่ามีตํานี้ยังเบิ้งเนี้ยครับตรงฟี่ทั่วภาคอีสานมาครับครับผมเบิ้งครับเบิ้งเบอร์โทรว่าถึงนี่เบอร์โทรเอาเบอร์โทรมาก่อนจะได้ศูนย์หกสองครับ ศูนย์หกสองสามสามสี่สามสามสี่เจ็ดเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดห้าสามห้าน้ครับหมวดเจียงไก่ครับหมวดเจียงไก่ครับไปชุดต่อไปครับพี่นงครับครับไปเบึงแม่สาวครับบ้านแม่สาวจะเป็นค้ายสาวได้ครับบ้าน,นี้คข้อยรุ่นได้บ้านี้โอ้ยงามารพี่นงก็มันงามค่ัคข้อยเพลินยากไปหามาแต่ใส่เอาตัวนี้ก้อนก็ได้นี่ครับนี่คุนนะ่ะอันนี้แม่แม่สาว ได้ยี่สิบสามเดือนครับลูกเบิรมพันล้านครับโอ้ยลูกเบิรมพันล้านพี่น้องอันนี้ลูกเบิรมพันล้านครับผมใหญ่บอกได้เรยงว่าใหญ่เจ็ดเดือนกว่าครับยี่สิบสามเดือนครับยี่สิบสามเดือนครับใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับจะน้อยกับสีได้ผสมนี่นี่เบิ่มครับอันนี้ลูกเบิรมพันล้านครับผมตัวนี้เปิดว้เทไก่ครับตัวนี้เปิดไบสีเมินเก่าครับผมสีเมินเก้าโอ้ยพี่น้องฝ่าโถเด้อ ถ่าถ้วได้พ mm ี่น้องสีเมื่นเก่าครับตัวนี้สีเมื่นเก่าถือว่าถูกู่ครับถือว่าถูกครับซีเมื่นเก่ายี่สิบสามเดือนลูกเบิ่มพันล้านความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้ความสูงอยู่ลอยสี่สิบบวกลบครับลอยสี่สิบบวกลบแหละพี่น้องหนาแขงขายใหญ่แห้งครับหนามึนคุณนะเบิ่งรับเบิ่งรับโกหางโคกหางถ่ายครับเบิ่งรับเบิ่งเด้อได้พี่น้องเด้อควายงามครับไผเบิ่งเป็นควายงามนี่ ราคาเท่าไหร่ครับสี่หมื่นเก่าพันครับสี่หมื่นเก่าครับครับผมสี่หมื่นเก่าตอ้องใดครับสี่หมื่นเก่าครับผมสี่หมื่นเก่าต่อรองใดลูกเบิ่มพันล้านครับลูกเบิรมพันล้านยี่สิบสามเดือนนะครับยี่สิบสามเดือนโอ้คั้วเชื่องดีครับแมงครับเฉียงดีหู้ดีครับนี่คือคั้วสาวเด้อพี่น้องว่าท่านได้ผสมครับเหลียงไว้ทั้งแงงทั้งเบิร์มครับนี่ แข้งขายใหญ่แห้งครับสา,ายงา,ามควยงามโมค้นผาดโมข้นผาดสายควยงามนี่เบิครับจาวสวนอ้ยเลียบงามขนาดส,ส<ข>ายใหญ่แห้งครับสีดอกเล่าครับสีดอกเล่า,าอู้ขาใหญ่แห้งเล็บนน,น้าหนากวบ,บเลยพี่น้องเี่เบิ้งครับโอนนี้สายเื่องครับเชื่องมัตยุตโตเชื่องครับเชื่องเชื่องมัตยุตโตเลยมัธยุตโตครับผมจีมันเก่าครับพี่น้องครับป่าวจัดไปเขาคอบ ราคาต่อร่องในอีเนะครับน้อครับผมครับอุ้ยงามอีรีครับพี่น้องครับงามอีรีผมจะเคยเห็นควางงามครับเบิ้งครับคุณน่ะอีกโอดอีรีสี่หมื่นเก่าลูกเบิ่มพันล้านครับพี่น้องนังหนาใหญ่แห้งคุณนาใหญ่แห้งทึ่งหนาทึ่งใหญ่แขายแขายสั่งคุณน่ะแข้งขาใหญ่ครับสีดอกเล่าสี่หมื่นเก้า เรียงธรรมชาติด้รับบริกินหัวอาหารอ้ยขนาดธรรมชาติครับเรียงธรรมชาติธรรมชาติบานเท่าเลยครับสี่เมื่นเก่าหนูเบิ่มพันล้านครับตัวนี้ครับบ่ผิดหวังแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อบ่ผิดหวังเด้อนี่ข้อยธรรมชาติกให้มาชมตัวจริงครับอยากให้มาชมตัวจริงดุดยอินดีโอ้คุณแม่มาจะแนนําไปเนี่เเ็มเห็ดเมื่อนี้ยบ่มีกลอยบ่ครับเอ้า ปากวนำครับสี่หมื่นเก่าลูกเบิ้มพันล้านครับไอโปต่อไปครับโตต่อไปโตสุดไทยไทยสุดเอามาเบิ่งโตสุดไทยครับสาวหน่อยอีกตัวหนึ่งครับลูกเพชรลำโคงครับลูกเพชรลำโคงโอ้สายเพชรลำโคงครับพี่น้องครับสายเพชรลำโค้งอายุจะเดือนครับตัวนี้สองปีครับยี่สิบสี่เดือนสองปี่สิบสี่เดือนสองปีเต็มครับค่อยมีประวัติทุกตัวครับพี่น้องครับเบิ่งครับสองปีครับสายเพชรลำโค้งครับลูกเพชรลำโค้งนี่ยี่สิบสี่เดือน ไงคือกันสูงดีสูงซ้ำกันครับสูงลอยสี่สิบขกันสูงดีอ่างดีอุ้ยถ่ายถ่ายตัวนี้เปิดว้เท่าไหร่ครับตัวนี้เปิดไบสี่สิบสองครับสี่หมื่นสองลูกเพชรลำโค้งครับผมอ้าวราคาพอฟังมัตุตูครับพี่น้องครับราคาพอฟั่งมัตุตัสี่หมื่นสองลูกเพชรลำโค้งครับลูกเพชรลำโคงยี่สิบสี่เดือนนี่อ้อมผสมสูงเท่าไหร่ครับ สูงลอยสี่สิบบวกลบครับลอยสี่สิบบวกลบครับพี่น้องครับสี่หมื่นสองพันเท่านั้นโอ้ยครับนี่บ๊วควนผ่าเด้อไพหาควายงามควายงามครับพี่น้องครับมาช่มตัวจริงเลยก็ระได้ครับสอสสมศักความครับู้าหมวดเกียงไก่นะครับน้อครับรับเบิ้งครับมีรถทรงเด้อพี่น้องเด้อไพทางไก่กระโทนมากครับลูกเพชรลํำโค้งทายาดนี่เพชรลํำโคงของเทเลยเพชรลํำโค้งครับ แม่พิ่นสูง่อยสี่สิบเก่าครับแม่พิ่นนี่แต่กล้วยโตูง่ครับนี่อานนี้นี่เป็นเลี้ยงครับพี่น้องครับจงเป็นจะเลี้ยงนี่นี่เบิ้งครับโอ้โหเฉื่อยเลยสี่หมื่นสองครับสาวหน่อยโตสุดท้ายสองปีละสองปีสี่เดือนแล้วครับสองปีสี่เดือนแล้วใกล้สิได้ผสมแล้วเจ้าปีครับผสมกล้วยสามปี <3 S 1> ป,ประมาณอันนี้เพราะว่ามันได้ อันนี้ดนสองปีพอดีครับยี่สิบสี่เดือนตัวนี้สองปีพอดีครับพี่น้องครับกล้วยสมกัสิแปดสามปีนอครับผมยังสิได้ผสมครับสี่หมื่นสองพันสี่มืนสองพันลูกเพชรลำโคงสาวหน่อยตัวสุดท้ายครับยี่สิบสี่เดือนนี่ไปมากวยงามครับปลาพี่กัดมาเลยพี่น้องครับอยากชมตัวจริงครับสอสมศักดิ์ฟร์มครับ เน้นส้มตัวจริงครับเบื้องตัวจริงก็ได้ครับหรือไผอันเบิ้งคลิปดีๆก็ตัดสินใจโทรสั่งเลยครับมาเบิ้งอาสิบะท่านก็ได้เพราะว่าคว้วยงามแห้งราคาก็ถือว่าธรรมดางามก็ในนคลิปครับแน่นอนตัวจริงเบิ้งครับเอาฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันครับมีแต่ตัวงามๆครับคว้วยครับพี่น้องมากตัวใดสนใจโทษมาได้ครับแม่ทถั่นั่งเอกไงอี่ ตัวนี้แสนหาได้พี่น้องครับแสนหาแม่ทองสาวทองแรกแปดเดือนแสนหานี่สนใจโทรมาหาผู้หมวดได้ทองกบนัคข้อนหลวงครับขอสมศักดิ์ฟ์าสำหรับจิปนี้บ่าตึงเดินทางมาทายงัวอยุ่งีีอำเภอมวงครับขอสมศักดิ์ฟรามมากตัวได้ก็โทรมาหาผู้หมวดได้สำหรับจิปนี้ก็ขอจุกชิปเพียงเทงนี้กอนครับวัครหบสวัสดีครับม ชายน้ำงามในเบาตึงยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยหนางามครับนานุกหัวบอนทองสีดอกเล่าครับเพื่อนนี่ใหญ่แห้งสุดยอด